สวัสดีครับนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดต่อละนะครับในเรื่องของการแยกตัวประกอบของพหุนามนะครับซึ่งวันนี้เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับก็มาดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ จะมาพิจารณานะครับในกรณีการแยกตัวประกอบพหุนามที่มีลักษณะ พหุนามดีกรี2นะครับที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ลักษณะพิเศษที่ว่านั้นก็คือแบบแรกนะครับ พหุนามดีกรี2ที่อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับที่อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับมันก็จะมีรูปลักษณะเป็น a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองนะครับซึ่งถ้าเจอแบบนี้เราสามารถที่จะเขียนอยู่ในรูป a บวก b ทั้งหมดยกกำลังสองได้นะครับโดยที่เรานิยมพูดกันเนาะเราก็จะบอกว่าเป็นอะไรครับหน้ากำลังอะไรครับ เป็นหน้ากำลัง a กำลังสองของเรามันก็คือเทอมหน้าสุดยกกำลังสองใช่ไหมครับ บวกสองก็ตัวหน้า คูณตัวหลังนะครับสองหน้าหลังนะครับแล้วก็บวก หลังกำลังสองนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจัดแบบนี้ได้นะครับจัด ให้อยู่ในรูปแบบนี้ได้เราจะสามารถเขียนตัวประกอบของมันอยู่ในรูป หน้าบวกหลัง ทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะครับหน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสอง หน้าบวกหลังทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ได้นะครับได้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูโจทย์เรานะครับว่า ลักษณะแบบนี้ทำได้อย่างไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากตัวอย่างของเรานะครับ ตัวอย่างแรกนะครับตัวอย่างแรก เรามี x กำลังสอง บวก 2x บวก1นั้นถ้าจัดตัวนี้ได้ให้อยู่ในลักษณะที่เป็นหน้า เอานอนหนูเนาะเอาตัวหนูนอนหนูจะได้สั้นๆนะครับ เป็น หน้ากำลังสองบวกสองเนาะหน้าหลังนะครับแล้วก็บวกหลัง กำลังสองได้เมื่อไหร่นะครับมันก็จะสามารถเขียนอยู่ในรูปอะไรนะ นอบวกหลัง หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองได้นะครับ ก็จะสามารถเขียนได้นะในรูปแบบนี้นะครับ นะ ก็จะสามารถเขียนในรูปนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ เราก็มาวิเคราะห์ดังนั้นถ้าอาจารย์จะให้อะไรเป็นหน้าดีนั้นก็ให้หน้าเป็น x สิครับให้หน้าเป็น x เนาะเนี่ย หน้าเป็น x ก็หน้าก็โดนยกกำลังสองเนี่ยครับหน้าเป็น x นะหน้าของอาจารย์นี่ก็คือหน้านะครับ บวก2ตรงนี้ต้องมาตามสูตรนะครับเลข2ตรงนี้ งั้นตัวหน้าอาจารย์เลือกมันแล้วมันก็ต้องกลายเป็นอะไรครับ ตรงนี้หน้ามันก็ต้องกลายมาเป็น x สิใช่ไหมครับ เห็นไหมครับหน้าเพราะว่าอาจารย์เลือกหน้าเป็น x กำลังสองแล้วนะครับ แต่ทีนี้เราก็ลองดูว่าการจัด2หน้าหลังของเราเนี่ย มัน 2x แล้วแล้วก็ตัวที่เราต้องการจริงๆนะครับก็คือตัวพหุนามเริ่มต้นเนี่ย มันก็เป็นยังไงมันก็เป็น 2x แล้วเห็นไหมมันเท่ากันแล้ว แสดงว่าตัวหลังของเราถูกบีบเป็นอะไรครับตัวหลังของเรา ถูกบีบเป็นเลขอะไรถึงจะทำให้เป็น 2x เหมือนเดิมคือตัวนี้เราต้องการ 2x ให้มันเหมือนกับตัวตั้งต้นนะแต่ตัวนี้เราต้องการจัดเพื่อให้มันอยู่ในรูปพหุนามที่มีลักษณะพิเศษเรียกว่ากำลังสองสมบูรณ์นะครับ ดังนั้น ตัว ถ้ามันจะเป็นลักษณะพิเศษกำลังสองสมบูรณ์ได้มันจะต้องอยู่ในรูป หน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังนะครับบวกหลังกำลังสองใช่ไหมล่ะ นั้นตัวนี้โดนบังคับแล้วว่าเป็นสองหน้าอ้าวดังนั้นตัวหลังก็โดนบีบให้เป็นหนึ่งนะ ถ้าไม่เป็นหนึ่งถ้าเป็นเลขอื่นมันจะทำให้เท่ากันไหมตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้จะเท่าต้องเท่ากันนะครับต้องเท่ากันนะครับต้องเท่ากัน นะครับต้องเท่ากันนะฮะ ให้จำไว้ว่ามันต้องเท่ากันนะครับ ทุกอันมันต้องเท่ากันเห็นไหมหน้ากำลังสองก็เท่ากันแสดงว่าหน้าเป็น x สองหน้าหลังก็เลยโดนบังคับเป็นหนึ่งดังนั้น ตัวต่อมาพอได้หลังแล้วหลังก็ต้องทำพฤติกรรมยกกำลังสองแล้วก็ลองเล็งเทียบกันกลับไปด้านนี้นะครับเวลาที่เล็งเทียบ เป็นไง ปรากฏว่าหนึ่งกำลังสองก็มีค่าเป็นหนึ่งก็เท่ากันก็แสดงว่าพหุนามที่เขาให้มาในบล็อกสี่เหลี่ยมที่อาจารย์ขีดอยู่นี้ มันสามารถจัดอยู่ในรูปพหุนามลักษณะพิเศษได้ถูกไหมเนี่ย มันสามารถจัดอยู่ในรูปนี้ได้ครับพหุนามลักษณะพิเศษที่บอกว่าหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ถ้ามันจัดได้แบบนี้ก็แสดงว่าไอ้พหุนามของอาจารย์ ตัวเนี้ย x กำลังสองบวก 2x บวก1เนี่ยมันก็จะสามารถเขียนในรูปหน้าก็คือ x บวกหลังก็คือเลข1ของอาจารย์นั้นทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เราก็จะได้ว่า สุดท้ายแล้วนะครับพหุนาม x กำลังสองนะครับ บวก 2x บวก1มันก็จะเท่ากับ x บวก1กำลังสองนั่นเองครับ ลองดูโจทย์ถัดไปกันนะครับดูโจทย์ถัดไปกัน โอเคนะครับ โจทย์ถัดมาเป็นอย่างไรหนอ โจทย์ถัดมาคือ x กำลังสอง บวก 6x ลบไหมไม่ลบนะครับบวก9นะครับ โอเคเราจะลองจัดให้อยู่ในรูปหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะครับ เราจะพยายามจัดให้มันอยู่ในรูปนี้เพราะว่าถ้าสามารถจัดอยู่ในรูปนี้ได้ก็แสดงว่าพหุนามของเราเป็นพหุนามที่เป็นพหุนามลักษณะพิเศษที่มีชื่อว่า กำลังสองพหุนามดีกรีสองที่อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับ เราก็มาลองดูหน้าโดนบังคับแล้วพอตัวข้างหน้ามันคือ x กำลังสองดังนั้นหน้านอหนูของเราก็กลายเป็น x นะครับนี่ x นะครับคือหน้านะครับคือหน้าซึ่งก็หน้ายกกำลังอะไรครับยกกำลังสองนะฮะ หน้าก็จะยกกำลังสอง บวก2 2มาตามสูตรนะ ดังนั้นตัวหน้าโดนบังคับแล้วหน้าของเราก็คือเป็นค่า x นะครับ ก็เป็น 2x นี่ก็คือหน้านะครับ2หน้า ดังนั้นลองเทียบกันนะครับ compare กันเทียบกันนะครับ ตัวนี้ลองเทียบเทอมนี้นะครับลองเทียบเทอมนี้ เทียบกัน มันต้องเท่ากัน ตอนนี้เป็น 2x อ้าวตอนฝั่งนั้นเป็น 6x จะคูณอะไรเอ่ย 2x คูณอะไรถึงจะเป็น 6x ก็แสดงว่าตัวหลังโดนบังคับให้เป็นอะไรครับ ตัวหลังของอาจารย์ก็เลยโดนบังคับให้กลายเป็น3ด้วยอัตโนมัติเห็นไหมฮะ ตัวหลังก็เลยกลายเป็น3อ่ะแต่ทีนี้ตัวหลังของเรามันต้องยกกำลังสองนี่นะ โอเขียนผิดที่ <coughs> ทีนี้ตัวหลังของเรามันต้องยกกำลังสองครับตรงนี้ ดังนั้นหลังก็คือเลข3นะจำนวน3ดังนั้นก็ตรงนี้ก็กลายเป็น3กำลังสอง เราก็รีเช็คตัวนี้นะครับกลับไปอันนี้3กำลังสองมีไหมในนี้ปรากฏว่า3กำลังสองก็คือ9ตรงนี้ เราลอง มันรีเช็คกันนะครับมัน recheck กัน มัน recheck กันนะครับ เราก็ได้ว่า3กำลังสองนะครับของเรามันก็คือ9ดังนั้นทุกอันมันเหมือนกันมันเท่ากันหมดนะครับมันเท่ากันหมดนะมันเท่ากันหมดนะครับโดยตัวนี้เนี่ย ตัวนี้นี่นะครับตัวนี้นะครับมันก็คือตัวนี้นะครับแต่เราก็สามารถที่จะจัดพหุนามนี้ให้อยู่ในรูปหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองดังนั้นก็ต้องเขียนพหุนามนี้ได้อยู่ในรูปอะไรครับสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะสามารถเขียน x กำลังสองบวก 6x บวก9ให้อยู่ในรูปหน้าบวกหลังกำลังสองก็คือ x บวก3นะครับ ให้อยู่ในรูป x บวก3นะ ทั้งหมดกำลังสองได้นั่นเองนะครับ เขียนให้อยู่ในรูป x บวก3ทั้งหมดกำลังสองได้นะครับกำลังสองได้ x บวก3ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ก็จะสามารถเขียนให้อยู่ในรูป x บวก2ทั้งหมดกำลัง3ได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น พหุนามนะครับที่อยู่ในรูป นะครับ พหุนามที่อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์นะครับ ทีนี้มาดูพหุนามอีกลักษณะหนึ่งที่มีลักษณะพิเศษเหมือนลักษณะพิเศษต่อมานะครับ ลักษณะพิเศษต่อมามันมีชื่อว่านะครับ พหุนามดีกรีสองที่อยู่ในลักษณะที่เรียกว่า ผลต่างกำลังสองนะครับ พหุนามที่อยู่ในรูปผลต่างกำลังสอง ลักษณะพิเศษของพหุนามนี้ก็คือ จะอยู่ในลักษณะที่เป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองก็คือ จัดให้ พหุนามที่เรากำลังพิจารณาอยู่ให้อยู่ในรูป เทอมหน้ายกกำลังสองลบเทอมอีกเทอมหนึ่งกำลังสองนะครับถ้าจัดแบบนี้ได้เมื่อไหร่นะครับมันก็จะสามารถที่จะแยกตัวประกอบได้เป็น a บวก b คูณกับ a ลบ b นะครับหรือจะเอา a ลบ b ขึ้นก่อนก็ตามแต่เรานะครับ เอาล่ะเรามาลองดูตัวอย่างง่ายๆกันนะครับสำหรับพหุนามกำลังสองอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เราสามารถจัดตัวนี้ให้อยู่ในลักษณะที่เป็น x กำลังสอง 4ก็คือลบ2กำลังสองนั้นก็เรียนแบบเลยครับก็จะกลายเป็นว่า x บวก2คูณ x ลบ2เห็นไหมฮะถ้าเราจัดให้อยู่ในรูป a b อะไรก็ได้ a b คือแทนใดๆใช่ไหมแต่ในที่นี้มันคือ x กับ2ไง x กำลังสองลบ2กับลบกับ2กำลังสองก็สามารถแยกออกมาแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้เหมือนกันเราก็สามารถจัดเป็น20เป็น5กำลังสองนะครับ25ก็คือ5กำลังสอง กับ x กำลังสองพอจัดตัวนี้ตัวนี้ก็คือ a กับ b ของเรานะครับ a กำลังสองลบ b กำลังสองนั้นก็เรียนแบบเลยครับก็จะได้ว่า5บวก x คูณ5ลบ x นะฮะลักษณะแบบนี้ก็ไม่ยากเนาะลักษณะแบบนี้นะครับก็คือ พหุนามดีกรีสองที่เป็นผลต่างกำลังสองนะครับ ทีนี้ถัดไปครับก็จะเป็นการแยกตัวประกอบของพหุนามที่อยู่ในรูปของ กำลังสามกำลังสามนะครับ กำลังสามสมบูรณ์นะครับ มันจะมีกำลังสามสมบูรณ์กับ ผลต่างกำลังสามนะครับ กำลังสามสมบูรณ์ กับผลต่างกำลังสามสมบูรณ์นะครับนะ รูปฟอร์มของมันก็จะเป็น a กำลังสามบวก 3a กำลังสอง b บวก 3a b กำลังสองบวก b กำลังสามนะครับตัวนี้ก็ลอกเลียนแบบไปเลย อันนี้ก็เห็นไหมครับ x กำลังสามบวก 3 x กำลังสอง y บวก 3 x กำลังสอง y สุดท้ายแล้วเราก็เลยได้ว่า x บวก y กำลังสามนะครับ ตัวนี้เหมือนกันสุดท้ายเราได้ x บวก1กำลังสามนะครับ นะครับ ก็น่าสนใจใช่ไหม ครับน่าสนใจ นะครับ ในลักษณะที่เป็นผลต่างกำลังสามสมบูรณ์ก็เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นกรณีนี้ เราก็จะได้ว่ามันคือ a ลบ2ทั้งหมดกำลังสามนะครับ และก็ อันสุดท้ายก็คือ5ลบ x ทั้งหมดกำลังสามนะครับ นี่ก็คือลักษณะที่ เป็นพหุนามที่มีลักษณะพิเศษนะครับนะ เราก็จะเจอพหุนามลักษณะนี้อยู่นะครับ เวลาที่เราเรียนคณิตศาสตร์นะครับ และก็ถ้าเราเจอแบบนี้อยู่เราก็ใช้วิธีการนี้แหละนะครับ ในการจัดการนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ หาตัวประกอบของมันออกมาได้ หรือเขียนมันอยู่ในรูปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่ง รูปแบบที่เขียนออกมานะครับ เปลี่ยนกลับไปกลับมาเนี่ยนะครับ มันมีประโยชน์ในการที่จะนำไปใช้เรียนในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับในเรื่องนี้นะครับ หวังว่าทุกคนนะครับ ก็ หวังว่าทุกคนจะไปฝึกนะครับ เพื่อให้เข้าใจ เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบ แล้วก็รูปพิเศษของพหุนามดีกรี2แบบต่างๆ ให้ คล่องแคล่วมากขึ้นนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ